สวัสดีจ้า โมมน Happy Girl เทปนี้นะคะ ว่ากันได้เรื่องโมติดโควิด มันขึ้นสองขีดขึ้นแบบขึ้นอะแดงอะขึ้นเลยอะแบบอย่าหาหลอกตัวเองเลยอะนี่หลอกปะเนี่ย เป็นแน่ร้อยเปอร์เซ็นต์ทำคลิป TikTok ไปห้ากินข้าวแล้วหนึ่งกินยาแล้ว ผลปรากฏว่า เฮ้ย คือเซ็งมาก ติดวันที่จะไปโปรโมทละครนะหวานอดออกโรงเลย ซึ่งโมก็มาตรวจซ้ำทั้งหมด สี่ครั้งสี่ยี่ห้อก็คือขึ้นสองขีดหมดเลย ก็มั่นใจแล้วแหละว่าเป็นแน่ร้อยเปอร์เซ็นต์โมไม่ได้มีอาการอะไรเลย โมก็คือเป็น ผู้ป่วยสีเขียว ก็เลยต้อง home isolation จริงๆ คือจะเลือกนอนโรงพยาบาลก็ได้ แต่โมรู้สึกว่าโมสะดวกแบบนี้มากกว่า โมจะได้ทำนู่นทำนี่ มีกิจกรรมอะไรทำของตัวเอง การไปอยู่โรงพยาบาลโมไม่สะดวกไงคะ เดี๋ยวโมจะโชว์ให้ดูว่า ยามีอะไรบ้าง อันนี้นะคะ เลี่ยน เลี่ยนหัว เลี่ยนหัว หัวอะไรเนี่ยเป็นยาจีน สมมุติถ้าใครถนัดศาสตร์นี้ที่ไม่ได้กินฟาวิอะนะ ก็เป็นสมุนไพรจีน มีสิ่งนี้ เบตาดีน ซึ่งโมเข้าใจว่าตอนแรกเบตาดีน เฮ้ย เอาเบตาดีนไปไปกลั้วคอนะ คิดว่าเบตาดีนล้างแผล อีเออีอีขวดเหลืองๆอะนี่หลอกปะเนี่ย สรุปไม่ใช่ ทั้งหมดทั้งมวล มันคือยี่ห้อเบตาดีน เบตาดีนอันแรกนะคะ เป็นอย่างนี้ ก็คือมีที่ตวงแล้วก็เอาไปใส่น้ำแล้วก็มากลั้วคอเพื่อแบบกำจัดเชื้อโรคอะไรประมาณนี้ ส่วนอันนี้เป็นเป็นสเปรย์ ฉีดลงคอ ฉีดไปก่อน แต่ว่ายังไม่มีอาการก็คือคิดว่าเออกันกันเหนียวอะไรอย่างนี้ แล้วก็ยาทั่วไปก็คือเป็นยาแก้ไข้ยา แก้ไอ ยาแก้แพ้แบบคัดจมูกอะไรอย่างนี้ แต่ตัวโมยังไม่มีอาการอะไรโมก็เลย ตอนนี้ก็เลยได้ ก้าวเข้าสู่วงการ <laughs> TikTok มาช้าแต่มานะ
โมเพิ่งรู้ว่า TikTok มันสนุกมาก เฮ้ย เสียงเป็นไรอะรู้งี้เล่นตั้งนานแล้วอะไปอยู่ไหนมา
อันนี้คือจบการรีวิววันที่สองนะคะ อ๋อลืม เดี๋ยวจะอวด นี่ อุ๊ย ห้องแอบรกนะ เพื่อนๆ ฉันอายเหลือเกิน ผู้คนเพื่อนๆมากมายได้ส่งอาหารมาให้ดิฉันนะคะ หนึ่งในนั้น มีสิ่งนี้ ข้าวหลาม ซึ่งโมชอบกินข้าวหลามมาก แต่ว่าแบบ คือฝังในสมองว่าข้าวหลามต้องไปซื้อที่หนองมนแล้วก็คือขับรถไปไม่ไหวไง นี่คือข้าวหลามแม่ลูกจันนะคะ เจ้าเก่านครปฐม นี่ส่งตรงมาจากนครปฐมเลยนะ ขอบคุณมากๆค่ะ อยากกินมาก เมื่อเช้าทำคลิป TikTok ไปห้ากินข้าวแล้วหนึ่งกินยาแล้ว ต่อไปก็คงดูซีรีส์จ้ะ ทุกคน ข้าวเหนียวสังขยา จริงๆ ที่อ่านมาก็คือไม่ควรกินของหวาน แต่ว่าขอกินคำนึง มันมัน มันสามาแล้วอะ มันไม่แปะกล้วยด้วยอะ บ้านนะบ้านนะ อร่อยมากเลยอ่ะบ้า บ้าไปแล้ว บ้าไปแล้ว เดี๋ยวแปะร้านไว้ให้ไปถามเขาก่อนว่าเขาส่งมาจากไหน เมื่อกี้นะที่ <coughs> บอกว่าให้กลั้วคอใช่ไหม เขาบอกให้ใช้น้ำประมาณ สามสิบ มิลลิลิตร แต่ว่าโมกะเอา แล้วก็ เนี่ย เบตาดีนนะคะที่กลั้วคอ อ่านตามฉลากเขาเลย จะมีปริมาณให้อยู่ผสมลงไปนี้ มา เริ่มการ กลั้วคอกันดีกว่า รสชาติเหมือนโรงพยาบาลเหมือนร้านทำฟันอะ อัปเดตวันที่สามนะคะ ก็ตื่นมาเมื่อเช้าท้องเสีย ท้องเสียแล้วหนึ่ง แล้วก็ รู้สึกมีเสมหะนิดหน่อย แต่ว่าเป็นเสมหะใสไม่ได้เป็นสีเขียว แค่นั้น แล้วก็รู้สึก ไม่ค่อยอยากอาหาร กินได้รับรู้รส รับได้กลิ่น แต่ว่า ไม่ค่อยอยากกินอะหรือว่ามันเบื่อๆก็ไม่รู้นะ ก็ประมาณนี้ แล้วเมื่อเช้าก็ตื่นเช้ามาก ตื่นหกโมงครึ่ง ก็เลย สวดมนต์ แล้วก็นั่งสมาธิเรียบร้อยแล้ว ก็คือใช้ ดูใน YouTube นะ แบบเปิด YouTube เป็นการแบบเริ่มจะต้นของการแบบเจริญภาวนาของพระอาจารย์ชัยสาโรนะคะ เริ่มวันที่สามด้วยแบบนี้ นี่คือ ไม่รู้จะทำอะไรก็เลย ซักผ้าดีกว่านะคะ วันนี้เป็นคิวของการซักผ้าขาว โอเค รอไปจ้าชั่วโมงครึ่ง นี่คิดบวกนะ ข้อดีของการติดโควิดก็คือได้อยู่บ้านแล้วก็ได้ทำนู่นทำนี่ที่ ที่ปกติเราก็จะผัดวันประกันพรุ่งอะนึกออกปะแบบเอ้ย เช็คเทปทำงานแต่งรูป ถ่ายวิดีโอ เคลียร์นั่นเคลียร์นี่ ก็คือเออนั่นแหละ ก็ดี แต่ว่าพี่ไมค์ <laughs> พี่ไมค์กล้ามารับ footage เปล่า <laughs> ใส่ชุด พี พี อี มารับเลยไหม เพื่อนๆรู้ไหมว่าความทุกข์ของโมรอบนี้คืออะไร คือการที่โมไม่ได้ไปสระผมที่ร้าน <laughs> โมเป็นคนชอบไปสระผมที่ร้านมากแบบ มันรู้สึกสบายไง มันสระเขานวดแล้วเขาก็ไดให้เราแบบสวยเลย นี่สระไปแล้วเมื่อเช้า ไอแล้วมีอาการแล้ว อัปเดตอาการวันที่สี่นะคะ ก็ อาการเดียวที่รู้สึกประหลาดนะ ก็คือท้องเสีย แต่ว่ายังไม่ได้รู้สึกอ่อนเพลียอะไรขนาดนั้น แต่ว่าถ้ามันเป็นมากกว่านี้โมจะลองจิบจิบเกลือแร่ แล้วเดี๋ยวเรามาลองตรวจ เอ ที เค ดูซิว่าวันที่สี่เนี่ยยังขึ้นอยู่หรือเปล่า สองขีด เออไม่เคยชินเลย น้ำตาไหล สองขีดไปเลย นี่คือจริงๆมีความรู้สึกแบบไม่ค่อยอยากกินอะไรด้วยอะ่ะ มันก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าไม่รู้มันเกี่ยวกับโควิดป่ะนะ แล้วก็น้ำหนักลงเนี่ยดูดิ ผอมลงแบบกิโลหนึ่ง <laughs> อืม อุ๊ยเขาเอาอาหารมาให้แล้วเก้าโมง ที่คอนโดโมเขาจะเอาของขึ้นมาให้เป็นรอบๆนะคะ มีเก้าโมงบ่ายโมงแล้วก็ห้าโมงเย็น เอ ที เค ทุกอันที่โมตรวจนะคะ โมก็จะใส่ ซอง อย่างนี้ซิปล็อก คือบางยี่ห้อเขาก็มีซองที่เป็นมีสัญลักษณ์แบบ เออขยะติดเชื้อมาให้ แต่บางซองก็ไม่มี เอ้ยบางยี่ห้อก็ไม่มี โมก็จะหาซองมาเอง แล้วก็โมจะไปใส่ถุงขยะใหญ่อีกที แล้วก็จะเขียนที่ถุงว่าแบบขยะติดเชื้ออะไรเงี้ย เพื่อนๆคะ วันนี้วันที่ห้าแล้ว ก็วันนี้ไม่ได้มีอาการอะไร ไม่ได้ ท้องเสียตอนเช้าด้วย แล้วก็ลองตรวจ เอ ที เค ดู ผลปรากฏว่า ขีดเดียวแล้วจ้ะ แต่ก็คือขีดเดียวไม่ได้แปลว่าโมหายแล้ว โมก็ว่าจะกักตัวต่อ เพราะว่ามันมันไม่รู้จริงๆ แล้วค่อยไป เอ็กซเรย์ปอด แต่ว่าตอนนี้ก็ยังกักตัวก่อน มันเพิ่งวันที่ห้าเองอะถ้าโมหายนะ สิ่งแรกเลยนะ โมอะ จะไปสระผมที่ร้าน โมจะไปทำเล็บ โมจะไปนวดนั่นแหละ คือ mission ตอนที่โมหายโควิด วันนี้ก็เป็นวันที่เจ็ดแล้วนะคะของการเป็นโควิด ซึ่ง ไม่รู้ว่าจะเรียกว่ายังเป็นโควิดได้หรือเปล่านะ เพราะว่าโมตรวจ เอ ที เค แล้วมันขึ้นแค่ขีดเดียวมาตั้งแต่วันที่ห้าแล้ว เมื่อวานวันที่หกก็ยังขีดเดียว วันนี้ก็ยังขีดเดียว โมกะว่าจะกักตัวให้แบบ ครบ ตามกำหนด บางที่ก็บอกห้า บางที่ก็บอกเจ็ด บางที่ก็บอกสิบ ก็เลยไม่แน่ใจว่ายังไง แต่โมคิดว่าโมน่าจะอยู่ประมาณแบบสิบอะไรเงี้ยค่ะ เดี๋ยวค่อยไปเอ็กซเรย์ปอด ซึ่งมี contact แล้ว เดี๋ยวค่อยขับรถไปอะไรเงี้ย อาการรวมๆก็ไอนิดหน่อย แต่โมไออยู่แล้วไง เพราะว่าภูมิแพ้โมเลยไม่แน่ใจว่าไออันเนี้ยมันคือโควิด หรือมันคือภูมิแพ้กันแน่ ก็เลยเป็นเรื่องพิสูจน์ไม่ได้นะคะ ท้องเสียอะไรไม่มีแล้ว เจ็บคอก็ไม่มีปวดหัวเป็นไข้อะไรไม่มีเลย แต่สิ่งที่ โอ๊ย เสียงแหบตื่นเช้าไปหน่อยขณะนี้เจ็ดโมงครึ่งนะคะ หรืออันนี้ก็คือนับเป็นโควิดด้วย นับก็ได้ เผื่อจะได้ดูดูมีเรื่องราว คือโมรู้สึกว่าโมไม่ค่อยอยากกินอาหาร แต่ว่าได้กลิ่นรับรสปกตินะ แต่ว่ามันไม่ค่อยอยากกิน ไม่ค่อยหิว ถ้าถามว่าโมทำอะไรนะ โมดู Peaky Blinders ซีซั่นหกจบแล้ว โมอ่านบทละครเรื่องใหม่หนึ่งตอน <laughs> จบแล้ว สวดมนต์ แล้วก็นั่งสมาธิโดยใช้แบบวิดีโอใน YouTube ของพระอาจารย์สุรศักดิ์นะคะ เออ ก็ประมาณนี้ Hi อัปเดตอาการวันที่เก้านะคะ คือตอนแรกอะตื่นมาตอนเช้า คือเสียงแหบ เสียงแหบเสียงหาย แล้วก็รู้สึกว่ามีเสมหะในคอนิดหน่อย โอ้ แล้วทำไมเพิ่งมาเป็นวันที่เก้าก่อน ทางที่ตรวจไม่เจอตั้งแต่วันที่ห้าแล้ว งง เถียงกับตัวเองในหัว แต่ไม่เป็นไร พอครบสิบวันแล้วมันก็น่าจะโอเคแล้วอะค่ะ ก็คืออยู่ในจุดที่แพร่เชื้อไม่ได้แล้ว แต่วันนี้วันที่เก้า เดี๋ยวพรุ่งนี้มาอัปเดตอีกทีว่าเป็นยังไง อีกเรื่องนึงที่จะอัปเดตก็คือ โมน้ำหนักลดอะโมน้ำหนักลงไปจากสี่สิบสามอะเหลือ เหลือสี่สิบ ทั้งที่โมกินข้าวแบบ ครบนะ คือไม่ได้กิน ไม่ได้อด ไม่ได้ไดเอทอะไรทั้งสิ้น ไม่ได้ออกกำลังกายด้วย ก็คือวันหนึ่งกิน สองถึงสาม มื้อแล้วแต่วัน แล้วก็กินปกติ ไม่ได้แบบกินคลีน กินน้อย กินอะไรเลยอ่ะ ก็งงเหมือนกันว่าทำไมน้ำหนักลดลงไปสามโลเลย ภายใน เก้าวัน วันนี้ก็วันที่สิบแล้วนะคะ ครบสิบวันแล้วของการกักตัว ทีนี้โมก็เลยเริ่มรื้อพวกแบบผ้าปูที่นอนพวกอะไรอย่างเงี้ย เพื่อเอาไปซักแบบฆ่าเชื้ออะไรต่างๆของที่โมสัมผัสอะพวกผ้าปู พวกปลอกหมอนจะเอาไปซักให้หมด โมจะไปเอ็กซเรย์ปอดนะคะ วันนี้จองไว้ที่โรงพยาบาลธนบุรีบำรุงเมือง เขาเป็นแบบ drive thru เขาเขียนแบบนั้นนะ แต่ว่าไม่รู้ว่ายังไง เดี๋ยวต้องลองขับรถไป โมคิดว่าอันนี้ความคิดส่วนตัวโมนะ โมรู้สึกว่าการปฏิบัติการทางการแพทย์ทั้งหลายอะ ปกติเขาจะไม่ให้ถ่าย เดี๋ยวลองดูว่าเราเราจะถ่ายได้แค่ไหน เดี๋ยวไปดูหน้างานเอา แต่ว่าวันนี้ไปเอ็กซเรย์ปอดดูก่อนว่า เฮ้ย ปอดยังอยู่ดีหรือเปล่าวะ แต่ทั้งๆที่ไม่มีอาการสรุปลงปอดไปแล้ว อย่างเงี้ยทำไงอะ โอเค เจอกันที่โรงพยาบาลค่ะ
ตอนนี้ก็กำลังขับรถไปโรงพยาบาลนะคะ ขนาดวันอาทิตย์นะเนี่ยรถติดมาก
ก็คือตื่นเต้น <laughs> ไม่เคยเอ็กซเรย์ปอดแบบ drive thru มาก่อนเลย ก็คือเคยแต่แบบไปตรวจสุขภาพประจำปีอะไรเงี้ย แล้วก็ไปเอ็กซเรย์ปอด เอาละ ทุกอย่างต้องมีครั้งแรก ถึงโรงพยาบาลแล้วนะทุกคน ก็แจ้งแบบพี่รปภข้างล่างนะคะว่ามาเอ็กซเรย์ปอดแบบ drive thru เขาก็จะให้ขึ้นมาที่ชั้นหก ซึ่งเคยเป็นบ้างเพื่อนๆ แบบเวลาที่วนรถขึ้นไปสูงๆแล้วแบบเมื่อไหร่จะถึงวะ วนจนจะเป็นบ้าอยู่แล้วแบบเมื่อไหร่จะถึงวะ พวกแก ฉันมาผิดที่ เขาต้องไปเอ็กซเรย์ที่โรงแรมทวินทาวเวอร์บำรุงเมือง ฉันมาผิดที่ ฉันมาโรงพยาบาล ฉันมาทำไม ขึ้นมาหกชั้น เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอ่านเอกสารก่อนนะคะ อยู่ในรถพูดเสียงดังได้แล้วเมื่อกี้อายคน ฉันมาผิดที่บ้าบอ ทีแล้วแน่นอน โรงแรมนะคะ นี่เจอแล้ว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  เจอแล้ว เอ็กซเรย์นะจ๊ะ เอ็กซเรย์ฉันมาถูกแล้ว เสร็จแล้วอะเอ็กซเรย์จริงนะ ห้าวิ ห้าวิจริงๆ ห้าวิกับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาท อย่างที่พยาบาลเขาบอกเมื่อกี้ค่ะ คือเวลาที่ครบ สิบ วันแล้วเราไม่มีความจำเป็นต้องไป อาร์ ที พี ซี อาร์ แล้ว เพราะว่ายังไงเชื้อมันก็ยังอยู่ในร่างกายอยู่ ยังไงก็เจอ แต่ว่า ไม่แพร่แล้วแน่นอน เรียบร้อยแล้ว ได้จบโควิดแล้ว เหลืออีกอย่างหนึ่งคือผลปอดแค่นั้นเลยเดี๋ยวโมมาแปะให้ดูว่าเป็นยังไง เดี๋ยวคุณหมอจะโทรหาโมนะคะ สิบวันแห่งการรอคอยที่ฉันจะได้ออกจากบ้าน อากาศวันนี้มันช่างสดชื่นเหลือเกิน
อ๋อโอเคไม่มีปัญหาเลยครับไม่มีลมรั่วไม่มีฝ้าไม่มีผังผืดไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็ปกติดีนะครับ
อ๋อ ค่ะ โอเคค่ะ
โอเคครับดูแลสุขภาพครับ
ค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ปอดปกติดีทุกอย่าง เอาเป็นว่าโมขอจบเทปโควิดด้วย <laughs> แค่นี้นะคะ คืออยากให้ทุกคนน่ะ อย่าเพิ่งประมาทนะ เออโมอ่ะก็ไม่คิดว่าโมจะติดเหมือนกัน เพราะโมรอดมาจนถึงซีซั่นนี้ แต่สุดท้ายก็ติด ถึงโมจะไม่แสดงอาการเนี่ย แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าคนอื่นจะเป็นเหมือนโมนะ ยังไงก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย